เราไปราศีต่อไปเลยครับมิถุนครับ
นะคะ ต่อไปค่ะราศีมิถุนค่ะราศีมิถุนนี่เจ้าเรือนเป็นดาวพุธนะคะดาวพุธนี่ปฏิภาณไหวพริบเลยนะเจ้าชะตาลืมโทษทีอาจารย์บอยค่ะโทษทีค่ะ
ครับ ครับ
ลัคนาเมถุนนะคะเจ้าเรือนเป็นดาวพุธนะคะพุธมาอยู่ที่ไหนคะเนี่ยค่ะ
เป็นอริตัวเอง
พุธมาเป็นอริแปลว่าตัวเองเป็นอริตัวเองมีปัญหาตัวเองทำอะไรรู้สึกติดขัดไปหมดมาผลมาจากตัวเองทั้งนั้นเลยไม่ได้มาจากคนอื่นนะคะ
เขาเรียกว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าตัวเองสับสน
เออแล้วโดย
นะแล้วก็ขาดความเชื่อมั่น
ใช
นะครับพอ่เวลา ตัวเองเป็นอริเนี่ย ทำอะไรตัวเองทำอะไรก็ไม่ถูกใจ นะครับ นะว่าก็ไม่ได้ยังเป็นตัวเอง ดังนั้นเนี่ยคนราศี
เมถุน
มิถุนเนี่ยนะครับราศีมิถุนเนี่ย ต้องเชื่อมั่นตัวเอง นะครับต้องมีหลัก เพื่อจะบอกว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันถูก
อ่า
ไม่อย่างนั้นเราจะโทษไปเรื่อยนะเราโทษตัวเองเนี่ยสุดท้ายมันก็บั่นทอนตัวเอง ดังนั้นคนราศีมิถุนต้องมีหลักต้องจับหลักให้มั่น นะครับโดยเฉพาะคนราศีมิถุนเนี่ยเป็นผู้ฉลาดของจากราศี
ถูกใช่ค่ะ
นะครับพอเป็นคนฉลาดจากราศีผมแนะนำนิดเดียวท่านก็คงจะเข้าใจ
อืมใช่ใช่ค่ะ
นะครับ นะหาหลักที่ดีเกาะครับนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าบังเอิญเนี่ย
บังเอิญบังเอิญเนี่ยค่ะ
ผู้ใหญ่ก็ช่วยไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ
ใช่ค่ะค่ะ
ครับก็ต้องบอกแบบนี้ว่าเราก็เลยต้องพึ่งพาตัวเอง
ต้องพึ่งค่ะใช่ค่ะ
นะครับใช้หลักยึดหลักที่ดีนะครับแล้วก็คุณก็จะ
ค่ะ
ฟันฝ่าอุปสรรคฟันฝ่า ศัตรูฟันฝ่าเรื่องที่มากักขังหน่วงเหนี่ยวเราเนี่ยออกไปได้
อืม ใช่ค่ะ
นะครับ
เพราะว่าบ้านที่ตัวเองไปอยู่เนี่ยก็เป็นนิดด้วยนะคะบ้านที่ตัวเองไปอยู่ก็เป็นนิดด้วยมองภายนอกก็เหมือนกับจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะแต่
ครับ
ในใจก็สู้อยู่เข้มแข็งอยู่
ครับต้องสู้นะต้องสู้
บ้าน ต้องสู้นะคะก็ถือว่า ดาวคนลัคนาราศีเมถุนในเดือนนี้นะคะก็มีกำลังใจนิดนึงก็แล้วกันนะคะก็ให้กำลังใจนะคะยังไงก็ตามค่ะ ในเรือนของอริเนี่ยมันก็ยังเป็นดาวคู่ธาตุน้ำนะคะ64ซึ่งให้คุณอยู่บ้างนะคะมันก็มาไม่ใช่เป็นคู่ศัตรูหรือใดๆนะคะยังเป็นคู่ธาตุน้ำที่ยังสามารถที่จะประคองให้เจ้าชะตานั้นเนี่ยคือมีเขาเรียกว่าอะไรอะผ่านวิกฤตได้อย่างแบบหมายถึงว่า
เชื่อมั่นตัวเอง
เชื่อมั่นตัวเอง
แต่ความว่าเชื่อมั่นตัวเองไม่ใช่มุทะลุนะฮะ
อืมอืม
เชื่อมั่นตัวเองในฐานะในที่ผมพูดถึงตอนนี้คือคุณต้องหาหลักให้ได้ แล้วคุณถึงจะค่อยเชื่อนะ
อืมอืม
เพราะ ตัวเองเป็นอริเนี่ย บางทีมันเห็นกงจักรเป็นดอกบัวไง
ใช่ค่ะ
นะครับก็ต้องระมัดระวังดังนั้นผมจะแนะนำให้คุณหาหลักให้ได้ คุณทำงานบัญชีคุณก็ต้องใช้หลักบัญชี
อืม
คุณทำงานการตลาดคุณต้องใช้หลักการตลาดแล้วคุณถึงค่อยเชื่อ
ค่ะ
นะครับ
แล้วอาจารย์ทิตลีแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งดาวพุธเนี่ยอยู่ร่วมดาวเกตเนี่ยต้องระวังนะคะช่วงนี้นะคะ
เชื่อคนง่าย
มันเป็นคู่วาทศิลป์ก็จริงอยู่นะคะแต่มันเป็นต้องควบคุมตัวเองในเรื่องของการพูดมากๆเลยนะเพราะว่า49เนี่ยมันจะหลุดคำพูดตัวเองเขาเรียกว่าพูดน้ำไหลไฟดับ พูด
เมื่อก่อนพูดคนชอบ
พูดว่าก็
แต่ครั้งนี้อาจจะพูดแล้วได้ศัตรูนะฮะ
ไม่ได้ เนี่ย49นี่ต้องระวัง
คำพูดจะสร้างศัตรู
ถ้าพูดน้ำไหลไฟดับพูดแล้วเหมือนกับเขาเรียกว่า อยู่ภายใต้อิทธิพลไปเรื่อยเฉอยพูดอะไรไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยหลุดได้ง่ายนะคะอันนี้ต้องระวังเลยนะคะเจ้าชะตา49นี่ต้องเตือนเรื่องของการใช้วาทศิลป์การพูดด้วยนะคะอ่ะอันนี้ก็พอประมาณและสำหรับเจ้าชะตานะที่อาจารย์บอยได้แนะนำไปนี่ถือว่าทั้งให้ข้อคิดด้วยทั้งแนะนำด้วยว่าควรจะแก้อย่างไรอะนะคะค่ะทีนี้มาดูเรื่องการเงินบ้างไหมคะอาจารย์
แหมการเงินเงินน้อยเหลือเกิน
การเงิน ดาวจันทร์นะอาจารย์ ดาวจันทร์น่ะ
ดาวจันทร์เนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่าเดือนนี้ ลาภเนี่ยเพน
เพน
นะอาจารย์ให้เลขซะหน่อยไหม
ใช่ ได้ค่ะไหมคะให้
เอาสักหน่อยนึงนะ
สักนิดหนึ่งนะนิดหนึ่งนะอันนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
นิดนึงนะเพราะว่า เขาเพนที่ช่องลาภไง
เพนที่ช่องลาภ ไม่ทราบว่าเจ้าชะตาชอบ2ตัวหรือ3ตัวแต่อาจารย์ให้สองอย่างเลยก็แล้วกันเนาะ เลขเด่นนะเลขเด่น87นะของอาจารย์บุญสุภานะ เลขหน้าออก05นะคะ แล้วก็3ตัวบนล่าง
ครับ
นะคะ587ไปกลับเองนะ แล้วก็2ตัวบนล่างลองดูนะ
ไม่ไปส่งนะฮะต้องกลับเองนะฮะ
1661นะคะเลขทักษามหาราชที่ให้คุณงวดนี้ให้อันนี้ก็เรียกว่าให้คุณพิเศษเลยนะคะ295
นะ
295นะ
ไปกลับเองนะฮะเพราะว่างานนี้ไม่ไปส่งครับ
ไปกลับเอง <laughs>
นะครับก็
ค่ะ
ที่ผมบอกว่าแต่ว่าอย่าเยอะนะ
จะเยอะ
เพราะว่าลาภมันเล็ก เล็กเล็กน้อยๆแค่
พอหอมปากหอมคอ
พอหอมปากหอมคอจริง หอมปากหอมคอจริงเงินเนี่ยอย่าหวังเยอะนะครับเพราะว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ดาวที่มาอยู่เนี่ยก็เป็นคู่ศัตรูคุณ
ใช่ค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยมีโอกาสเสียเงิน มากกว่าได้เงินนะครับมีโอกาสเสียเงินมากกว่าได้เงิน ถ้าจะได้ก็ได้น้อย
อืม
น้อยแบบน้อยน้อย นะฮะ
<laughs> น้อยแบบน้อยน้อยเลย
ดังนั้นเดือนนี้ไม่ใช่เดือน ที่จะหวังเรื่องเงิน
หวังก้อนใหญ่
อย่าหวังเรื่องเงิน นะครับเอาถ้าใครมีเงินเดือนก็ใช้เงินเดือนแล้วครับ
อืม
นะฮะแต่ถ้าเกิดจะหวังฟุกหวังอะไรเนี่ยผมคิดว่า
โอกาสยากใช่ไหมคะอาจารย์
ต้องทำงาน
ต้องทำงาน
เพราะว่างานเนี่ยมีโอกาสฟุก
อ่าค่ะ
อาจารย์ดูเรื่องงานเลยดีกว่าครับ
ค่ะ มาดูเรื่องงานเลยนะคะ
งานมีโอกาสฟุกครับ
อ่า นี่เลยกัมมะคือดาวพฤหัส
ครับ
นะคะ ดาวพฤหัสเนี่ย ไปอยู่วินาศ
มันหนุนหลัง
มาหนุนข้างหลังอยู่นะคะเพราะฉะนั้น
แล้วก็มีทุนนะเขาจะมีทุนมาให้นะ
มีทุนมาให้เพราะว่า78หนุนหลังเขาอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ค่ะมีทุนมาให้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยู่วินาศนี่ งานลับๆงานที่เสริมๆช่วงนี้ทำได้
ขยันไว้ขยันไว้ผู้ใหญ่เห็นอันเนี้ยผู้ใหญ่เห็นแล้วจะให้ทุนมา
ขยันไว้ อ่า ฮ่าฮ่า
นะให้ทุนมาให้เราไปลงแต่ว่า
ค่ะ
เขาอยู่เบื้องหลังนะเขาจะมาช่วยแบบเบื้องหลัง
อืมอืม อืม
ให้เราออกหน้าเขาเห็นความขยันเราดังนั้นต้องโชว์ความขยันให้เต็มที่
อืม ช่วย ทำให้เต็มที่
นะครับนะแต่ว่าต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดนะ อย่าพูดจนได้ศัตรูแทนที่จะได้เงินลงทุนล่ะ
อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับคนราศีมิถุนเนี่ยจริงๆแล้ว ใน12ราศีเนี่ย
ราศี
ใน12ลัคนาเนี่ยนะครับคนราศีมิถุนเนี่ยวาทศิลป์ดีสุด
ถูกต้องค่ะ
นะครับแต่รอบนี้
มันเสีย
มีความน่าห่วง
มีความน่าห่วง
นะมีโอกาสทำให้เราเนี่ย เสียเรื่องง่ายๆ อาจจะเสียมิตรไปก็ได้
อืม อื
นะครับ
ม
ดังนั้นถ้าเรา มีสติ นะเชื่อ มีหลักการนะครับเราจะพาตัวเองรอด
ค่ะ
นะครับ
นะคะ
ชีวิตต้องมีหลักนะฮะ
ค่ะนะการนั้นการเงินของชาวราศีเมถุนนะคะอย่างที่บอกค่ะว่า อย่าหวังมากนะคะอ่ะแล้วเมื่อกี้นี้เราพูดถึงเรื่อง
คู่ครับต่อไปเรื่องคู่คู่เป็นวินาศ
คู่อ่ะ คู่เป็นวินาศ
แปลว่าช่วงนี้คู่จู้จี้
แปลว่า คู่ คู่ไม่ค่อย smooth
ไม่จู้จี้
จู้จี้ค่ะ
ผลักดันอยากให้เราเลิกบุหรี่ นะ
อ่า
ก็จะเข้มงวดเรื่องบุหรี่กับเราเยอะ
ค่ะ
อยากให้เราเลิกเหล้าเพราะออกพรรษาแล้ว ก็กลับมาชดเชยที่หยุดไป
ค่ะ
เขาก็จะบ่นเยอะหน่อย
ค่ะ
นะแต่ที่บ่นทั้งหมดเนี่ยหวังให้เราดี
อ่า
นะหวังให้เราดีเพราะดาวพฤหัสเนี่ยไม่เคยพูดในสิ่งที่ไม่ดี
ใช่ค่ะ
สิ่งที่บอกสิ่งที่เตือนสิ่งที่
ใช่ค่ะ
บ่นจู้จี้เนี่ยล้วนแต่เป็นบอกให้เราดีแต่เป็นความดีที่เราทำยาก
ใช่ค่ะ
เลยต้องบอกบ่อยหน่อย
อ่าใช่ค่ะค่ะ
นะก็อย่ารำคาญครับอย่ารำคาญ
ค่ะ
นะเพราะเขาบอกให้เราดี
เขาหวังดี นะคะ
หวังดีนะฮะ
คู่ดีคู่ดีเลยนะคะค่ะ
คู่หนุนคู่หนุนคู่หนุน
คู่หนุนนะคะอ่ะคู่ไปแล้วเงินไปแล้วเจ้าชะตาไปแล้วงานไปแล้ว
เขาพูดเรื่องเก่านะท่านคนราศีมิถุนเขาพูดแต่เรื่องเก่าๆนะ
อ่
เขาไม่ได้พูดเขาไม่ได้เตือนเรื่องใหม่เลย นะครับเขาพูดเตือนเรื่องเก่าๆก็อย่าไปรำคาญนะครับ
รับฟังไว้
นะฮะ
นะรับฟังไว้ความดีก็จะหาตัว นะคะ
นะครับแล้วชีวิตคู่ก็จะมีความสุข
ใช่ค่ะนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึง
เชิญเลยเชิญเลยครับอาจารย์ตุ๊กตา
ค่ะก่อนจบไลฟ์วันนี้นะคะอาจารย์ตุ๊กตาหรืออาจารย์ทิตาลีนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะ ถ้าใครต้องการที่จะดูดวงนะคะหรือดูไพ่ เปิดไพ่ทายใจกับอาจารย์ทิตาลีนะคะก็ติดต่อผ่านทางแอดมินทางรายการได้ส่องทะลุฟ้าได้แล้วก็ส่วนตัวของอาจารย์นะคะเดือนพฤศจิกายน
ส่องทะลุฟ้านี่แหละครับ
อาทิตย์หน้านี้นะคะอาทิตย์ต้นเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะอาจารย์ทิตาลีค่ะจะไปเปิด สถานที่ ดูดวงนะคะเปิด ไพ่ทายใจกับอาจารย์ทิตาลีเทวีโชคที่เมืองทองธานีที่อาคาร C3 เมืองทองธานีนะคะสมาชิกท่านใดที่อยู่ใกล้แถวนั้นหรืออยู่ในเมืองทองธานีนะคะหรือท่านใดที่ผ่านไปแถวนั้นนะคะก็แวะนะคะ ตรวจดวงเปิดไพ่ กับอาจารย์ทิตาลีได้
มาเจอตัวจริงครับมาเจอตัวจริงอาจารย์ได้ที่ C3 เมืองทองธานี
ที่ C3 เมืองทองธานีแล้วอาจารย์ก็จะมีของมูด้วยค่ะอาจารย์
เอามีของมูด้วยนะ
พวกเทียนอธิษฐานธูปอธิษฐาน น้ำมันเทียนบูชาประจำวันอะไรสำหรับบูชาหน้าโต๊ะหมู่บูชาแบบนี้นะคะ
โอ้นี่สายมูตัวจริงเนาะ
สายมูตัวจริงค่ะนั้นไปพบกับอาจารย์ทิตาลีได้อาจารย์ไปเปิด สำนักเขาเรียกว่าอะไรนะอาจารย์ สถานที่ประจำดูดวง
ดูประจำเลยเหรอครับอาจารย์
ดูประจำเลยทุกวันเลย
อยู่ที่นั่นทุกวันเลย
อยู่ทุกวันเลยค่ะจะมาที่นี่เป็นบางช่วงเป็นบาง
อ๋อ เป็นช่วงที่พวกผมมากันไม่ได้เนี่ยอาจารย์จะมาช่วยใช่ไหม
<laughs>
ฮะ
มาอยู่ที่ส่องทะลุฟ้าเมื่อมีรายการ น้องน้องติดต่อไปว่ามีสมาชิกมาหรือว่ามีถ่ายรายการหรือมีใครมาดูดวงมาเปิดมาดูดวงที่นี่ก็จะมานะคะนั้นก็ตอนนี้คือไปบุก อะไรเขาเรียกอะไรนะ
เมืองทองธานี
ไปเปิด
ไปเปิดห้องทำให้คนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น นะ
สำนัก
ไปเปิดสำนักแล้ว
<laughs> ไปเปิด
ตกลงอาจารย์ตุ๊กตามีสำนักเป็นของตัวเองแล้วนะ
ค่ะที่ C3 เมืองทองธานี
C3 เมือง ครับ
ต้นเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะมาประชาสัมพันธ์อีกค่ะเดี๋ยวเอารูปมาให้ดูเลยสถานที่เป็นยังไงตกแต่งเป็นยังไงเปิดไพ่ทายใจกับอาจารย์ทิตาลีเทวีโชค C3 เมืองทองธานีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
ดีค่ะ
พระที่เป็นแก้วด้วยนะครับ เป็นพระแก้ว พระแก้วเนี่ยเราก็เป็นเนื้อแก้วแท้ๆนะครับ ทำมาจากเยอรมัน นะครับเพื่อเป็นการ ทั้งเทิดพระเกียรตินะครับทั้งเผยแพร่ นะพระบารมีของหลวงพ่อโสธรนะครับ ครับ แก้วก็มีหลายสีนะครับเป็นสีประจำวันเกิดเลยนะครับอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นี่คือสีส้มนะครับเป็นพระประจำวัน พฤหัสซึ่ง หลวงพ่อโสธรเนี่ยก็เป็นพระปางสมาธิเป็นพระประจำวันพฤหัสนะครับแต่ก็มีสีชมพูครับสำหรับคนเกิดวันอังคาร นะฮะแก้ว5 นิ้วนะครับสีเขียวนะครับแก้ว5 นิ้วสีเขียว คนเกิดวันพุธเขียวเหนียวซับใช่ไหมที่เขาพูดกัน นะครับมีวันจันทร์ด้วยสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับเป็นสามกษัตริย์นะครับ12 นิ้ว นะครับเป็นเนื้อองค์พระเนี่ยหล่อด้วยทองแดงทั้งองค์ นะครับแล้วส่วนฐานเนี่ยก็เป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็ติดตา นะฮะของตำรวจนะครับอยู่ข้างหลังเนี่ยจะยกให้ดูยังไงดี ตรงนี้หนักมากเลย นะฮะ กล้องเห็นไหมฮะ เป็นสีเงินนะครับเป็นสีเงิน ครับนี่ก็12 นิ้วก็ทำไม่เยอะเลยนะครับรุ่นนี้ทำไม่เยอะ จากนั้นก็จะมี เป็นนี่ไม่ใช่หยกนะฮะเนี่ยเป็นทองเหลืองนะครับทำสี นะครับเป็นสีสนิมเขียวทำให้ดูเหมือนหยกเลยนะครับเป็นสองขอบนะครับ ใบหน้าก็งดงามมากนะครับมีทั้ง12 นิ้วนะครับ องค์นี้ก็เป็น9 นิ้ว นะครับแล้วก็จะมี5 นิ้ว นะฮะองค์นี้พิเศษมากครับองค์นี้เป็นเนื้อเงิน นะครับเป็นเนื้อเงิน หล่อด้วยเงิน ขึ้นมาทั้งองค์ นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเหรียญนะครับเหรียญก็จะทำได้หลายแบบครับ ก็จะมีทั้งเหรียญ ย้อนยุคนะครับเป็นเหรียญอาร์มนะฮะ นะครับเป็นเหรียญอาร์มมีเหรียญสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมสองหน้า นะครับมีเสมานะครับสำหรับผู้หญิงนะฮะเสมาเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีเหรียญมังกรนะฮะเพราะว่าปีนี้เป็นปีมังกรนะครับก็จะใส่รูปมังกรลงไปด้วยนะครับก็ในนี้ก็จะมีทุกเนื้อเลยมีทั้งทองคำเนื้อเงินเนื้อเงินหน้ากากทองเนื้อเงินลงยานะฮะเนื้อทองทิพย์นะฮะเนื้อทองแดงนะครับพิงโกเนี่ยนะครับนะฮะก็จะมีให้ ผู้ที่สนใจนะครับจะเข้ามาร่วมบูชาก็สามารถเช่าวัตถุมงคลไปบูชาได้ นะครับ